ครับ สวัสดีครับกับผมนายนันทวิทย์นาคแสงรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ได้นำกิจกรรมน้อมนำแนวพระราชดำริขององค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสู่การปฏิบัติการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับหลังบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเพื่อที่จะเป็นการสร้างขับความมั่นคงทางอาหารนะครับในการดำเนินการนี้ก็เป็นการดำเนินการไปภายใต้แนวความคิดเรื่องการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อ ส่งเสริมคุณภาพชีวิต นะครับและความมั่นคงทางอาหารครับโดยการสร้างกระแสกิจกรรมนะครับ ผู้นำต้องลงมือทำก่อน ครับวันนี้ก็จะเป็นการมาลงแปลงปลูกผักนะครับในพื้นที่บริเวณด้านหลังของบ้านพักรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมีพื้นที่เหมาะกับการปลูกผักพืชสวนครัวนะครับที่ใช้ในการประกอบอาหารโดยทั่วไปนะครับในวันนี้เนี่ยครับก็เป็นช่วงที่มีความเหมาะสมนะครับกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของอากาศ ยังอยู่ในฤดูหนาวครับเหมาะกับการปลูกผักเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอเชิญชวนครับพี่น้อง ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับได้ร่วมเป็นเครือข่ายครัวเรือนทำตามในการปลูกผักสวนครัวนะครับผักพื้นถิ่นพืชสมุนไพรและไม้ผลต่างๆนะครับเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายครับในครัวเรือนนะครับถ้าสามารถที่จะ ปลูกผักจนมีเหลือกับก็สามารถจะแบ่งปันนะครับให้กับ เพื่อนบ้านนะครับครอบครัวข้างเคียง ครับ ถ้ามีเหลือมากกว่านั้นก็สามารถที่จำหน่ายจ่ายแจกนะครับสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนกับของตัวเองได้นะครับก็ขอ เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมว่าท่านรองผู้ว่า พาลงมือทำก่อนนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนได้มาร่วมกันนะครับเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายและก็เป็นการสร้างเสริมกิจกรรมสร้างความรักความผูกพันในครอบครัวด้วยอีกทางหนึ่งครับ